กระทะมาแล้วค่ะ วันนี้โชคดีหน่อยก็คือแม่ทำพริกแกงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะคะก็คือพริกแกงที่แม่ตำแล้วนะคะตำไว้แล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราบอกสูตรทีหลังเนาะแล้วก็มีเนี่ยค่ะ เป็นผงแกงฮังเลค่ะ ถ้าใครไม่ถนัดก็ใส่ขมิ้นก็ได้เพื่อให้มันเหลืองๆนะแล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ กันค่ะแล้วก็ใส่น้ำมันเทียมลงไป พริกแกงลงไปก่อนแล้วแต่เรานะคะ ไม่เยอะนะเดี๋ยวเราจะใส่พริกแกงเผ็ดเข้าไปด้วยนะคะ ประมาณนี้ ผัดได้ที่เราก็ใส่ผักลงไปผักก็จะมีนี่นะคะใบมะกรูดถั่วฝักยาว ดอกแค มะเขือเปราะนะคะ แล้วแต่ใครอยากใส่ผักอะไรก็ใส่ไปแล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ หน่อไม้ดอง ดึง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  ใส่น้ำไป นี่เป็นตะไคร้ท่อนนะอันนี้ไม่มีอะไรแล้ว ก็มันจะแบบมันจะฉุนนะคะเพื่อน
ในส่วนของพริกแกงก็มีพริกแห้ง กระเทียม หอมแดง เกลือตะไคร้รากผักชีข่า
เลลงไปแล้วเราก็ปิดฝาก่อนนะคะ
แล้วก็กะปินะคะเพื่อนๆ
แม่ใส่แค่กะปิอย่างเดียว3 ช้อนพูนพูนที่3 ช้อนนะคะ แล้วก็ผงนัวนิดหน่อยนี่ค่ะ นี่ก่อนที่เราจะไปกินเราเก็บถ่านไว้ก่อนเพราะตอนนี้
ว้าว ในส่วนของพริกแกงนะคะ ก็มีพริกแห้ง กระเทียม หอมแดง เกลือ ตะไคร้ รากผักชีข่า
แคบหมูอีกแล้ว
แล้วก็กะปินะคะเพื่อนๆ
แคบหมูเจ้านี้ไม่อร่อยแข็ง ก็ใช้ผงฮังเลค่ะ ผักก็ตามใจชอบ มันเป็นคั่วโฮะมันไม่ได้แกงนะคะ น้ำจะขลุกขลิกค่ะ เป็นค่อนข้างแห้งอร่อย